โยโยโย SCP อีกแล้วเว้ยเฮ้ย โอ้ย Security สามตาแล้ว เป็นแต่ Security เบื่อละ
เอ๊ะรอบนี้ไม่มีตัวอะไรวะ
เดี๋ยวมันก็มี
ทำไมกูไม่เห็นทุกตัวถึงไม่เปิด
ผมก็ไม่เห็นเหมือนกัน สวยงาม สวยงาม let's go let's go พี่ชายไปไหนแล้ววะ ช่างแม่งไปคนเดียวก็ได้ สวัสดีครับดีเรามาแล้ว เสียงอะไรวะ คอมเกียร์เลย
ตอนนี้มีดาม
คอมด้วย คอมเกียร์จัด เสียงอะไรวะ
ไอ้ดำ
ดำอยู่ไหน ดำอยู่ไหน
เราเขียนมีกูปาไปแล้ว
ผมบอกเลยว่าไลฟ์ไม่เจอคลาสดีเลย เจอแต่คอมกินเกียนนั่งอยู่ มันน่าจะไปหมกกันอยู่ 914 แน่นอน
ใช่ครับเจนเจนเจน
โอ้ยหมาหมาหมา
รักนะ
ใช่ครับเจนเจนเจน
โอ้ยหมาหมาหมา
รักนะ
เดวิด
มาแล้วมาแล้วจุติแล้ววู้วู้วู้ Let's go let's go
แล้วไอ้เหี้ยไฟดับโว้ย
โอ้แหลกแหลกแหล แหลกแหลก กระดูกหรือเปล่านี่ ตัวอะไรครับ ตัวอะไรหมาเนี่ย
มีหมอก กูเลยยิงไปก่อน กูไม่รู้คืออะไรเหมือนกัน มันมีหมอก
เฮ้ยเฮ้ยได้ยินเสียงกระซิบหมาเปล่า
เจอปะ
ไปพี่บุกเลยอย่าไปกลัวอย่าไปกลัวชาร์จเลย
เปิดประตู เปิดไมโคร
Let's go เอาไมโคร
รับทราบครับ
โอ้ยกระดูกยัดแม่
เอ้ยเดี๋ยวโอ้
ถอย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 
They ask you how you are, you just have to say that you're fine, and you're not really fine.
โอ้ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย ออกไปกลาง อยู่แป๊บอยู่แป๊บอยู่แป๊บ
สบายสบาย
ขอชุบเอ้ยขอฮิวก่อนฮิวก่อนฮิวก่อน
มีใครได้หยิบไมโครมาปะครับ
ไม่เลยครับ
ไม่เป็นไรกองอยู่แค่นี้
ใครมา
เจ็บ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  พี่หยิบไมโครเลยผมไม่ได้
ไอ้ดำมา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 
เล่นนานแล้วลืม มาแล้ว
แรลลี่แรลลี่
เมื่อกี้ยิงเฉียดหูใครไปหรือเปล่าวะ ช่างมันเถอะ โอ้ยเหี้ย ชิป เรียบร้อยยาหมดแตก
เฮ้ยกูสากูจะรอดแล้ว เฮ้ย
อ้าว
Let's go let's go
รอยิง
โอ้ยติดบันได แอคเลยแอคแว็กปืนเลย ไปละไปอีกฝั่งดีกว่า เข้าประตูโดเรมอนแล้ว
อ้าวไม่กลัวแล้วกระดูก
Are you sure about that?
มาเลย
แล้วที่สุดเลย
มา
ตายตายแน่
โอ้โห มันไม่เป็นอะไรเลย
กูงานโหดไงกูบอกแล้วกูงานโหด
เติมที่9
3 2 1 capture.